โอ้ต้นไม้รัชกาลที่10บ่ติ
ต้นไม้ประจำรัชกาลที่10
โอ้ต้นไม้ประจำรัชกาลที่10ไปเอามาจากไสกระดอกกระเดียจ้ะสองต้นสามต้น
สองต้น
โอ้ทำความสะอาดซื้อมือ โอ้นี่ก็บ้านทาศาลา อนามัยบ้านทาศาลาเด้อ พาหลานมา หาหมอ แขนหัก อาจจะสิไปท้ายเบิดนั่นละ
แมงวันเนี่ย
อันนี้ก็คืออนามัยบ้านทาศาลา ตำบลท่าศาลาอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่น ผู้ทำความสะอาดเพิ่งก็ทำไป พี่น้องกับเบิ้ง อันนี้สิท้ายดอกนี่เบิ้ง
พ่อสม
ฮะ
อันนี้ผึ้งหรือแมงวันเนี่ย
ว้าย แมงวันมันสิไปตอมบ่พึ่งตัว เดี๋ยวพ่อสิท้ายเบิ้ง ดอกไม้
บ่แม่นแมงวันติเดี๋ยวพอหน่อย
ดอกไม้รัชกาลที่10
แมงวันเนี่ย พ่อสมบ่เห็นตีตัวได้ไงเนี่ย
เบิดละ คุณแม่คุณย่าก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดเบิด แต่ว่าตอนนี้เช้าอยู่เพิ่นบ่ทันได้มาดอกหมอเพิ่น ประมาณจัก น้อยเพิ่นก็มาแล้ว ตอนนี้ก็บ่ทันได้มา เอาเบิ่งหมากลำไยดูคันนี้เบิ่งอ่ะ มีแต่ของอยู่ของกินได้อยู่นะไหมอ่ะ ท้ายไปแล้วท้ายไปแล้ว อนามัยมีแต่ของกินหมักม่วงก็มีหมักกอกก็มีหมักลำไยก็มี แล้วแต่ผู้ที่กินมื้อแต่แนวกินเด้อ
เฮ็ดขมมันน่ะไป
เห็ดขมก็อยู่ป่าอยู่ข้าบ่ล่ะเห็ดขมบ่ยา อยู่นี่คือบ่ทันได้เอามาขายดอกมันเซาออกแน่แล้วล่ะ ออกแน่แล้ว ออกก็สิบ่หลายดอกอยู่ค่า บางต้นบางต้นนั่นดู ต้นนั้นน่ะดกอ่ะ นี่ก็บ้านพักคุณหมอเพิ่น หมักลำไยก็ห่างแน่ละล่ะ ลำไยก็ห่างแน่แล้ว เพิ่นบ่ทันได้มา นั่งรอหมออยู่ นั่งรอหมออยู่เพิ่นบ่ทันมา จักหน่อยเพิ่นก็มาดอก นั่งรอหมออยู่ อนามัยตำบลท่าศาลา พาหลานมาล้างแผลที่อนามัย หมอก็ยังไม่ทันมาเลย